กัปตัน
ว่า
วันนี้ผมจะไปเผาคน
อืมภารกิจเผายังไม่เสร็จ
เล่น tier อะไรอะเล่น tier อะไรอะ
อ้าวพี่บีระดับเราต้องมันแปดเก้าสิบแล้วล่ะ
ได้ดีได้ดีเดี๋ยวไปเล่นด้วยรอแป๊บนึง
อืม
ชวนทีจ้า
สมาชิกที่ไม่ได้ห่างหายไปนาน
ไม่ได้อยากห่างหายเท่าไหร่หรอกใจจริงก็รักเกมเรือเลยแต่เกมมันหมานะ
<chuckles>
<laughs>
เกมมันหมานะก็เลยต้องห่างหายไปเล่น Arena Breakout
ไปหาเกมฮาฮาเล่นใช่ไหม
เกมฮาหรือจะพาเครียดกว่าเดิม <chuckles>
เกมฮา
ไม่เครียดนะพี่ไม่เครียด Arena Breakout พี่ไม่เครียดเลยตายก็แค่เสียของเพราะปกติเราเกรียนคนชาวบ้านเขาเยอะอยู่แล้ว <laughs> เราเราต้องเล่นเกมให้มันไม่เครียดดีวะยกเว้นเกมเครียดเนี่ยแม่งเครียดเหลือเกินเลยนะ
ไม่ว่าจะเล่นยังไงก็เครียดใช่ไหม
เออเล่นยังไงก็เครียดเนี่ยแม่งจะชอบมีอะไรแปลกๆมาอยู่เรื่อยอะแปลกไม่แปลกเปล่านะแปลกแล้วประหลาดด้วยแต่เราว่ามันไม่ใช่ meta อีกต่อไปแล้วอะตั้งแต่มีเรือไทเรนแปดหัวหัวอวยนั่นเข้ามามีทุกอย่างเลยนะมันอะเครื่องบินต่อเครื่องบินทิ้งระเบิดแม่งทิ้งใส่สลาว่าที่สองหมื่นห้าใช่มีทั้งปืนเรือก็ออกจะหนาๆหน่อยๆด้วยถึงจะเป็นลาดตระเวนหนักก็เถอะ
อ้าวเดี๋ยวนะ
มีอะไรอีกโซน่าอีกหกโลโอ้สบายเลยเกินนะคิดดูว่าขนาดกูเล่นเรือดำน้ำอ่ะกูจะไปล้วงแม่งเวียงล้วงไม่ได้เลยกูโดนโซน่าแม่งหกโลเกมเกมเฮียนี่ตังห้าสิบล้านทำอะไรเนี่ย
ป้องกันไว้ได้ก็ยึดฐาน
ตังห้าสิบล้านเหรอ ห้าสิบล้าน
รู้สึกว่าห้าสิบล้านแม่งเปล่าประโยชน์ที่หายเลย
เอาเราไปเผาทางอากาศดีกว่า
เฮ้ยเล่นตีดีเหรอได้ดิวะ
เราไปเผา เราไปเผา
<laughs>
เราไปเผาทางอากาศดีกว่า
ได้ดิวะเดี๋ยวกูช่วยเผาอีกแรงหนึ่ง
ไม่รู้ดิ
ไหน
โอ้
ไอ้พวกนี้มันชอบปิดกาบอะกูเลยขี้เกียจยิงกูเลยเอาไปเผาแทน
นี่ไง
<laughs> นี่ไง
โอ้โห
นี่ไง นี่ไง
แบบ
นี่ไงปาร์ตี้เฮียนี่เลย
<laughs> ปาร์ตี้
เออเอาดิ
พร้อมจะโดนเราพร้อมจะโดน report กันเลย
เรา
เอ้ยมาถึงอ่ะไอ้น้องคิงตอนแรกเองยังไม่ต้องใช้
อ๋อสวัสดีคนที่เข้ามารับชมด้วยนะครับฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยนะครับ
air strike นะ ตอน ฟังฟังแผนพี่ก่อนฟังแผนพี่ก่อน
อ๋อแผนแผน
เอง
อ่าแผน
นะอ่า
เออ
แผน
เออตอนแรกอ่ะเองยังไม่ต้องใช้ air strike นะเดี๋ยวพี่ใช้ก่อนถ้าพี่บอกว่ามันติดไฟเองค่อยใช้
งง แล้วมันก็จะ
อ่าได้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 
แล้วมันก็จะอ่าห้าใช่ไหม
<chuckles>
เฮ้ย ดาริ่งว่ะ
โชคดี ดีแค่ไหนไม่เอา
มอสควาสองลำ
ไม่เอา Golden Reel มาสามลำเนี่ย <chuckles>
ทำไมมีแววว่าฝั่งนี้กูจะแพ้วะไอ้เหี้ยมันมีดาริ่งอ่ะ
เฮ้ยทำทำไมมอนทาน่ามันโดนผม
เล่นยากมาก
report <laughs> มอนทาน่าฝั่งเราเนี่ย
เดี๋ยวดูก่อนว่ามาถึงตอนแรกจะโดนเรดิโอไหมถ้าโดนแสดงว่าดาริ่งมา
どんな戦闘
เฮ้ย
แฮ่
でも生き残ってみせる。
เนี่ยมอนทาน่ากู
ประหลาดว่ะ
指揮官、
report มันด้วยข้อหาอะไรว่ากูลืมไปแล้ว
期待して。
ไม่ได้เล่นนาน
แปลกประหลาดมากเลยว่ะไม่โดนไม่โดน
รูสเวลน่ารูรูสเวลน่าจะแคนไทยไอ้คนไทยนะ
คนไทยคนไทย
คนไทยแน่นอน
เฮ้ย
หมด
ถ้ามีน้ำใจแล้วคนไทยแน่นอน
เพราะฉะนั้นแล้ว
เพราะฉะนั้นแล้ว
<chuckles>
เพราะฉะนั้นแล้วเอเอกูกากนะส่งเครื่องบินมาช่วยกูด้วย
<laughs>
เฮ้ยมีคน
ต้องบอกคุณผู้ชมว่าอย่างนี้นะฮะ
มี Golden Rail อยู่ทั้งคน
ก็ได้เร็วเองพูดเหมือนพี่เล่นลายเดียวกับเองอ่ะ เองช่วยอะไรพี่ได้วะ
เฮ้ย ช่วยได้
เฮ้ย อย่าพูดแต่ปากเปล่านะ ต้องช่วยได้จริงนะ
คือ
เออ
เราช่วยได้
ปากเปล่าไม่ได้นะเว้ย
<chuckles>
ไอ้พูดปากเปล่านี่คือแบบว่าออกตี้
อาสวัสดีครับคุณริว
report เลยนะ
สวัสดีครับ
โอ้สวัสดีคุณริวฮะ
ผมเพิ่งกดออกเกมไอ้ Total War มาพอดีแต่ผมว่าจะไปกันดั้มสักแป๊บหนึ่งก่อน
เฮ้ย
มอสควา
เฮ้ยเฮ้ยนั่นเรืออะไรอ่ะ
มอสคาว่า
เฮ้ย คุ้นๆนะครับ
คุณนะครับ
มอสควา มอสคาวา มอสอะไรสักอย่าง
แต่ถ้า mosquito นี่ยุงเลยนะเข้ามาดิ ยูโน่เข้ามาเฮ้ยเมื่อกี้มันเห็นเครื่องบิน ไปแล้วเหรออ๋อเขา
ไปแล้วอยู่เป็น ไปเลงโอ้โฮเลือด
ใส่บุญโตะนี่หว่า
ฉันหันไปอีกที โยโดะเลือดเหลือแค่ <chuckles>
เฮ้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 เย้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 
ถ้านาย
เฮ้ยไปแล้วเออ
ถ้านาย ติดไหม ติดไหมติด
ไม่ติดไม่ติดไม่ติดเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอแป๊บนึง
โอ้ติดแล้ว
อ้าวติด
ติดแล้วดับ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 แล้ว
เฮ้ยดับแล้วกัปตันดับแล้วเอ้ยมันดับแล้วใช่ไหม
ดับดับแล้วดับแล้วดับแล้ว
ฮัลลาฮัลลา <chuckles>
โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ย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 
โอ้ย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 เจ้าคิดดีแล้วใช่ไหม
โอ๊ย ติดด้วย อ้าว
ทิ้งไปแล้วโอ้
โอ้
โอ้ เฮ้ยโคลัมโบมาที่
เฮ้ยเรือดำน้ำเรือดำน้ำ
มาเลยดำน้ำเหรอ
ข้างหน้าเลย มันปิงใส่แล้ว
ข้างหน้า
เขาเขาเจ็บไหมเขาเจ็บไหม
ปิงอยู่ตรงไหนวะ
น่าจะติดอยู่ ติดไฟอยู่อะ
โอ้ ไม่ถึงเว้ย
ไม่ถามว่าเขาเจ็บไหม
เขาเจ็บไหม
เจ็บสิ ดู
กูไม่ได้ถามว่าเขาติดไหมเขาเจ็บไหม
เฮ้ยไม่ทันไม่เห็นเดี๋ยวรอก่อน
มันติดนะมันน่าจะติดแน่นอนแหละ
ติดไฟติดไฟอยู่
โอ้สี่นัดสี่นัดไม่ติดเลยเว้ยโคลัมโบ โคลัมโบ
แฮ่ ไม่โดนฉันหรอก
โอ้ยโคลัมโบอีกเจ็ดพันไม่ติดไฟ
ติดแน่นอนอันเนี้ย
อ๋อ Darling
เจ็บด้วย <laughs> เจ็ดพัน
อ้าวเจ็บเจ็บด้วยเหรอ <laughs> อ่าฮ่า
อ่าฮะอ๋ออ๋อ
อ๋อ
อ๋อ
ถึงกับทิ้งเครื่องบินน้ำเลย <chuckles>
โอ้โหโอ้โห โอ้โหอีกเก้าพันเดี๋ยวไม่ติดไฟเว้ย เออเอ้ยโอ้รีบดับดับแล้ว <laughs> ดับแล้ว
เอ้ยวัฒนา ออกมาก็ติดไฟแล้วน่ะ อ่ะไอเชี่ยไม่ติดไอเชี่ย
เอาเอาเอา
หัว โดนโดนเต็มเต็มเลยไม่ติดคืออะไรวะ
ไม่ได้เชื่อ เฮ้ยมอสควา
อ๋อ
เฮ้ย ได้ไงวะ
ติดไฟ ติดไฟ
เนี่ยมึงเลงกูมานานแล้วใช่ไหมมอนตี้อ๋อไม่ได้ยิงกูยิงใครอ๋อยิงรูสเวล มอสควาจังหวะนี้แหละโอ้ไม่ติดไฟวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยน้องคิง
อ้าโอ้ยเจ็บมะเนี่ย
ถอยน้องคิงถอยดีกว่าถอยไปอยู่หลังเกาะถอยไปอยู่หลังเกาะพี่ไม่สามารถปกป้องเองได้จากตรงนี้มันมีดา
ไม่สามารถจริงๆ
แล้วทำไมเรือเรือดำน้ำมันไม่ยอม จะมีปัญหาวะเนี่ยดีๆมันสปอตผมได้ไง
ไม่ได้ไม่ได้เรือดำน้ำก็เล่นไม่ได้เรือดำน้ำฝั่งนู้นมัน
火災発生よ。消火なさい。
มันก็มีบาเหล่าเหมือนกันมันเล่นไม่ได้เหมือนกัน
ต้องให้ต้องให้สปอตแถวเนี้ย
โอ้ย น้ำเข้าเรือดำน้ำ
ทิ้งทิ้งกันไม่โดนจริงเหรอวะ
敵戦艦を発見したわ。
เฮ้ยมอสควาดับไฟเร็ว
เอาหน่อยสิ
โอ้ยเจ็บ
右舷に魚雷を確認。回避できるわよね。
เอามอสควาติดไฟ
มันไม่ดำอ่ะอ่าดำแล้ว
เรื่องนี้เจ็บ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 เดี๋ยวเดี๋ยว
ถ้าถ้าไม่ดำถ้าไม่ดำก็โดนแอร์ไตกูอะ <laughs> เอาดิ
อู้เจ็บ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 
を発見したわ。
โอ้โหไอสัตว์
อ้าว
วิ่งตั้งนานไม่เจอกูไอ้เหี้ย
วิ่ง
โอโยโดฉันไป
อุ้ย มันตี้หนึ่งจุดหายตัวหายตัวชึบเรียบร้อย ฮ่าฮ่า
โอ้เดี๋ยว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  ชิบหายแล้วต่อรถไฟ
เฮ้ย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 
敵戦艦を発見したわ。
ก็ต่อ
ตายไหมเนี่ย
ดาริ่งอะ
ขอดีขอเลี้ยวหน่อยเลี้ยวหน่อย
เฮ้ย
เฮ้ย
มอสความอสควากดเรดาร์เพื่อมาหากูอะ
เจ็ด
เครื่องไข่อ๋อเอสเซก
โอ้ยหนึ่งจุด เอาดับเลยเออไม้ควาดับไฟอย่างรวดเร็ว
บอกทำไมดับฉันก็แย่นะสิ
หายไปแล้ว
เออมอสควาติดไฟ มอสควาติดไฟแก
ติดไฟอีกแล้ว เพิ่งดับของเราไปติดไฟของตาเมีย
แต่มึงเจอกูกวนไปทั้งวัน
เฮ้ยมันแค้นกูมากเลยนี่มันเห็นกูปุ๊บมันยิงกูเลยนี่
เอ่อความความแค้นส่วนตัว
火災発生よ。消火なさい。
เฮ้ย ปกติมันต้องเป็นธุรกิจดิ <laughs> ทำไมมันส่วนตัวง่ายอย่างเลยวะ
ปัญหาคือดาร์ลิ่งอ่ะ
ผมเมื่อกี้ผมเห็นดาร์ลิ่งแล้วแล้วมันก็หายไปแล้ว
มันน่าจะเลี้ยวมากลางฟันเหรอ อ่าเจ้าบอกควรจะไปสปอร์ต
อืมแล้ว
巡洋艦を
หน่อย
กูก็ไปแล้วนะบายโคลัมโบ
発見したわ。
เฮ้ย เฮ้ยผมเห็นเรือดำน้ำ
敵駆逐艦を発見したわ。
ปิงกูแล้วไม่มีซ่อม ทำไมดาร์ลิ่งเพิ่งออกมา
อุ้ยไม่ตายได้ไงวะ
โอ้
ฉันเนี่ยไม่ตายได้อย่างไร
เอาก็ดีแล้วไม่ใช่เออ
โอ้ย <laughs>
โอ้ แป๊บหนึ่ง
後方より魚雷が接近。
yeah สุดยอด
回避行動を取りなさい。
ขออีกนานๆได้ไหมขออีกนาน
後方に魚雷を。
เห็นว่าเห็นวัฒนาที่ติดไฟสามจุดนั้นปะ
まさか当たらないでしょう。
ๆอ๋อพี่เองเหรอ
<laughs>
後方より魚雷が接近。
กูเองอะ
ฮะ
回避行動を取りなさい。
โอ้โหดาริ่งโดนไปสี่เม็ด
後方に魚雷を確認。
まさか当たらないでしょ。
แล้วเจ้ายังจะออกจากควันมาอีก
ดาริ่งโดนไปสี่เม็ดเมื่อกี้นี้น่าจะจุกหน้าดู
後方に魚雷を確認。まさか当たらないでしょ。
อู้เจ็ดพัน
เอ อไปแล้ว
อ้าวบาเหลา
火災発生よ。消火なさい。
โอ้ย อ้าวไม่มอสฟ้าเหลือแค่นั้นนะ
เอานี่เอานี่ไปบุงโก
อู้ยโดนไปเจ็ดลูก
後方より魚雷が接近。
บาเหลา
回避行動を取りなさい。
เฮ้ย take this
後方に魚雷を確認。まさか当たらないでしょ。
ตายนั้นน่ะอ้าย
ตายนะตายนะ
対応完了よ。
ตายนะ
ตายนะ
โอ้ไม่ตาย
เอ้ากัปตันขี้จูเบเบ้
มันเลือดมันเลือดเหลือน้อยอ่ะ
เฮ้ยตาเบีย
เลือดเหลือน้อยแล้ว
ไอ้เหี้ยมัน
อยู่ตรงนี้เลย
มันถึงอ้าว
お断りね。
ตาย
อ้าวเฮ้ยตาเบียตรงนั้นเลยพี่เขาแบบว่าเขากำลังถอยเพราะเขาติดเกาะ
ได้ดิวะ
右舷から魚雷が接近
เอาเลย
ตรง
中よ。
พี่
นั้นน่ะ
เอาเลย
これくらい
ตรงนั้นน่ะ
ตรง
避けてみせ
กำลัง
นั้นแหละ
右舷から
รอ
โอ้ย
魚雷が
รอเรือ
ยิงข้าม
接近
กูหันก่อนเรือ
ไม่ได้
中よ。
เรือกูอย่างอืด
これくらい避けてみせ。
เรียกอื่น
เป็นดีๆที่อืดมาก
そこの人、
<laughs>
戻りなさい。
ไม่เขากำลังเร่งเครื่องแล้วอย่าพึ่งอ้อหกพัน
ฮาเลลูยาฮาเลลูยา
ว่า
<laughs>
ฮาเลลูยาเฮ้
เอ๊ะไปแล้วชัวโอ้
了解よ。
เฮ้ยเขาหายไปแล้ว
ดีดี
โอ้โหโหโห
ดีดีที่เล่นสิบสองโลนะดีดีที่ไม่เสี่ยง
確認してね。
เชื่อไหมเชื่อไหม damage กูแสนหนึ่งแล้วกูยังไม่ได้ใช้ต่อเลยต่อกูยังไม่โดนใครเลยโคตรทุเรศ
โอ้ย
เออโอ้ยเวอร์มอนเวอร์มอนอีกจุดหนึ่งเฮ้ยคอนเมื่อ
โหโดนแค่
เอ้ย
กี้เมื่อกี้เขาแบบว่าแอบติดไฟผมเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ
เอ้ยวัวมอนนายวิ่งเร็วดีเนี่ยนายวิ่งเร็วดีเนี่ย
นายวิ่งเร็วดีเนี่ย
เออ
เฮ้ยนี่คุณดับไฟผมแล้วกันเลย
逃げるのは感心しないのかしら。
โอ้
อุ้ยคอนอีกจุดหนึ่งสองจุดแล้วนะคอนอ้าวมันดับแล้วเออคอนแต่เวอร์มอนก็น่าจะเบลอแล้วมั้ง
เบรอ
เบลอ
เบรอ
เบลอไปแล้ว
เบรอ
เบลอ
ทำไมเหมือนละอูเล่นเล่นไม่ค่อยเป็นเลยอ่ะ
ผมเห็นเอสเซกำลังถอยหลังตะเบียแต่ว่าผมเล่นเข้าเกาะแล้วยิงไม่ได้
โอ้ยเจ้าคนเล่นหาตั้งนานแล้วเลือดมันเหลือแค่นิดเดียว
อ้าวกัปตันตุยแล้วเหรอ
ตุยเพราะไอ้ละอูไม่ยอมหาเรือดำน้ำให้เนี่ย
ว่าไม่นะเฮ้ย
เฮ้ย
การยิงแบบหายตัวนี่มันอะไรกัน
เรา เราเราอยากลองปืนร้อยห้าสิบมิลเราอะว่ามันจะเจาะ
เรา
ซี เอส สี่ระยะนี้ได้ไหม
มันจะทรงพลังแค่ไหนเหรอ
เออ
เบียร์เล่นเรืออะไรอ่ะ
ยูวินเอ้ายูวินแต่มึงแต่นายไม่ช่วยเราอ่ะยูวินแต่นายไม่ช่วยเรา
อ๋อทอมใช่ไหม
ตาเบียเล่นเล่นทำ
อ่ะ อ๋อนะครับกระสุน เอ พี ของเขา <laughs> โอ้ยเจ็บนะ
โอ้โหโอ้ย
โอ้โห
ก็อยู่
โอ้ย
ก็อยู่ที่ว่าเอสเซกจะชอบไหมนะเพราะทรัมป์เพิ่งได้เป็นประธานาธิบดีไงแล้วเอาเรือท
เอาละครับ
อืม
รัมป์มายิงที่คล้ายๆกัน
อืม no care อ้าว
โอเค
no care อ้าวนายอยากมีปัญหากับเราอย่างนั้นเหรอ
no เอ้ย โอ้ my god เฮ้ย
ได้ งั้นฉันก็ no care เหมือนกัน <chuckles>
เด้อเฮ้ย take this โอ้โหว้าวติดไฟแล้วติดไฟอีกมึงหายได้ยังไงไม่ได้มึงอยู่ตรงหน้ากูนะเว้ยเฮ้ย
โอ้ เขายิง เขายิงสู้
เจ้าคิดว่าต่อไปฉันจะโหลด
証拠なさい。
เอช อี กันเลยไม่ใช่
戦闘終了まであとご
บับ ๆ ๆ ๆโอ้ยเจ็บนะน่ะ
อุ้ย
อู้ดูดิ
ふん。最後まで
ไม่
ฮ
あがき
ซี
าเลลูยา
ฮา
敵艦を
ฮาเลลู
เลลูยา
直撃。
อู้
อุ้ยเฮ้ย
やるのね。
เจ้าคิดว่าต่อไปฉันจะโหลด เอช อี ใช่ไหมไม่ใช่หรอกนะเฮ้ยเร็วรีบ
โอ๊ยเจ็บนะน่ะ
対応完了よ。
โหลดมันกำลังจะเอ้ย
โอ้โฮ ภัยธรรมชาติ
ไฟธรรมชาติ
ไฟธรรมชาติโอ้ย
火災発生よ。
โอ้ย รองกัปตันเจ็บนะน่ะ
消火なさい。
โอ้ยมันเจ็บกว่า <laughs> รีบโหลดเร็ว
โอ้โหติดไฟตัว
โอ้ยไอ้
ตาย <chuckles>
ตัว เฮ้ยกระสุนเราไปถึงอยู่แล้วเชียวเฮ้ย
บอกเธอบอกฉันยอมตายดีกว่า <chuckles>
ว้า
มันฮ้อน มันฮ้อน <chuckles>
มันฮอนมันฮอน
วีวิน เจ้ายังจะอยากจะพิมพ์อยู่อีกเหรอ <chuckles>
เฮ้ย
เจ้าคนไม่ช่วยเรา
เขาเป็นใครวะ
ไม่รู้ เขา เขาคือเรือดำน้ำที่อยาก
อ๋อเขาคือเรือดำน้ำเฮ้ยแต่เขาจมไปได้ลำหนึ่งเลยนะกัปตัน
ที่อยาก ที่ ที่เขาอยากจะโดนเรา report
กลางควันเป็นตัวยู เฮ้ยตะเบียดาเป็นสัญลักษณ์แม่เหล็กแกดูพี่เข้าไป
<chuckles>
ไม่ต้องดูดกูก็เข้าไปอยู่แล้วบอกว่า
นี่ <chuckles>
เหลือไปทำไมแปดสิบแปด
โอ้โฮ <chuckles>
กูกระสุนเดินทางไม่ทันนั่นนี่
ทันทันทันอยู่ทันทัน
ทันปะวะ ทันปะวะ
ทัน ทัน ได้ <chuckles>
เฮ้ย
指揮官、
ไม่รอดครับ
よくやったわね。
ไม่รอดครับ
อืมไม่รอดครับ
ご褒美欲しい？
ไม่รอดครับ
อืม ไม่รอดครับ
โอ้ยเหี้ยดีทีดูดิ
โอ้โฮ สมควรแล้ว ฉันอยากจะ report เจ้าจริง ๆ <chuckles> ขอชมประวัติหน่อยนะ
เรืออู
<chuckles> ขอชมประวัตินิดหนึ่ง
เฮ้ยกัปตันถึงกับต้องดูประวัติเขาเลย
เล่นดีมากจะต้องชมประวัติเลยเหรอเนี่ย
โอ้ my god
โอเค ห้าร้อยเก้าสิบห้า ตา
เอ้ยแต่แต่มันก็ win rate win rate ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์กับ เอ็กซ์ พี เฉลี่ยพันสี่อยู่ไม่แย่ไม่แย่
เออ
เขาเล่นมา เขาเล่นมา
แค่ตานี้
ห้าร้อยก็ เขาให้มันเล่นมา
แค่แค่
ห้าร้อย เลยนะ
แค่ตอนนี้ทีมมันดีเกินไป
แค่ แค่
โอ้เขาเล่นเรือ
แค่ไม่
เขาเล่นเรือดำน้ำมา สี่ ตา นี่คือตาที่ สี่
ไม่แค่แค่แค่ตานี้เขาอาจจะเป็น bad day ไงเออเราอย่าไปเอ
อ๋อ
อื
อ๋อ
อเรา
ม โอเค
ตอน ตอนเราเล่นเรายังมี bad day เลยโอ้โห
เออทำไมเขาจะมีไม่ได้ใช่ไหมเออทำไมเขาจะไม่มีไง
มองโลกในแง่ดีดีวะ เออ เออ
เออ
เรามองเรามองลองมองโลกในแง่ดีดีวะ
ได้พี่
โอ้ มัน เกมนี้มี เกมนี้มีแง่ดีด้วยเหรอ
วันไหน วันไหนกู
<chuckles>
<laughs>
วันไหนกูเล่นเกมเคียแล้วนี่เกมเคียนี่แล้วกู bad day นะกูไม่เล่นแม่งกูไปลงท่อดีกว่า
<laughs>
ปวดหัวเฮ้ยใครเก็บได้ถึงหมื่นแต้มแล้วมั่งตู้ของขวัญซันต้ามันได้อะไรอ่ะมันได้
เรือ tier สิบ
อ่าไม่ได้เรือ tier สิบห้าลำหนึ่งหนึ่งในห้ามีซีวี
มันสุ่มหรือเลือกได้อะในผมไม่รู้เหมือนกัน
เราเราน่าจะเลือกได้มีชิลิเฟนไม่ใช่นี่มีพินเซนต์พินเซนต์ยามาโตะชิมะอันดาซิอัสซีวีอังกฤษอ่ะอีกสองลำน่าจะเป็นอะไรสักอย่างอะจำไม่ได้อะ
โอ้ยเหี้ยแม่ง meta ทุกลำเลยนี่หว่ามีทาริเฟนนับว่าตก meta ไหมตกป่ะ
ถือว่าไม่นะผมว่าไม่
ตั้งตั้งแต่ตั้งแต่มีระเบิดที่เหี้ยนี่เข้ามาแม่งก็ตกใช่ไหมมันเจาะรู้สึกว่าบีบีแม่งไม่มีบทเลยช่วงเนี้ย
ผมว่าไม่นะ
อ่ะเล่นให้ดูหน่อย
<laughs> ไม่นะเนี่ย
โทษทีฮะผมยังไม่ผมยังไม่ได้เล่น
ไม่นะอ่ะเล่นให้ดูหน่อย
<chuckles> ผมผมไม่ได้ปั่นสายนั้นผมยังไม่ได้ปั่นสายนั้น
<laughs> ฮันแน่
เอ๊
เออเอออย่าพูดปากเปล่าดิเฮ้ย
เออ บอกให้กูลองมาแล้วอย่าอยู่ไม่ได้สักลำวะมีแต่มีแต่เรือสไนเท่ามีแต่เรือสไนกับเรือเอเอแรงๆเท่านั้นแหละที่อยู่ได้อะตั้งแต่ไฮเดนแบกเข้ามา
ผมไม่ได้ปั่นสายนั้น ก็โกงอยู่นะไฮเดนแบกเนี่ย
มัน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 เกินขอบเขตของคำว่าโกงไปแล้วเว้ยถ้าคนเล่นเป็นอ่ะมันเกินขอบเขตไปแล้วเว้ย
มัน มันไปสู่จุดนั้นแล้วใช่ไหม
เออมันมึงมึงสามารถเรียกมันว่าซีวีลำที่สองได้เลยอ่ะ
ปกติผมก็นับอยู่แล้วนะ
ไม่มันไม่ควรจะเป็นอย่างนั้นเรือไฮบริดมันไม่ควรที่จะโหลดเครื่องบินเร็วขนาดนั้นบ้าบอมึงจะมีปืนไว้ทำไมอ่ะ
มันโหลดไวเกิน
เออแล้วโหลดไวเกินไม่เท่าไหร่มึงดูระเบิดมาดิเหี้ยแถมมีฮิวเครื่องบินอีกถ้าปัจจัยฮิวเครื่องบินอ่ะเรือไฮบริดควรจะมีเหรอมึงจะแพงแค่ไหนมึงก็ไม่ควรมีอ่ะแม่งทำสมดุลเกมเสียหมดมึงเห็นช่วงแรกๆที่มันเข้ามาไหมเหี้ยดีๆอยู่สักลำอยู่ได้สักลำไหมเหี้ยขนาดฮอลแลนด์เลือดหมื่นกว่าไม่ยังแตกเลยชุดเดียวอ่ะ
ก็แรงอยู่แล้ว
ต่อให้ต่อให้เป็นทอนแลต่อให้เป็นเลยเอที่หนาแต่มันก็ไม่อยากโดน detect อยู่ดีอะ
เออ
ก็จริงนะ <chuckles>
แค่แค่มันบินมา detect มันก็เป็นการรบกวนที่มากพอแล้วอะ
ไอเรือเรือประเภทที่แบบว่าต้องซ่อนตัวอย่างพวกหิมะพวกอะไรเงี้ยมันมันตกมาถึงตก meta ไงมันมันมัน
แล้ว
มันไม่ควรจะถูกเจออะหรือถ้าเกิดว่ามันหรือถ้ามันจะถูกเจอมันก็ควรจะมีความพยายามมันจะต้องมีเรือที่มีความพยายามที่จะหาชิมะมากกว่านี้อ่ะไม่ใช่แบบแค่บินบนหัวไปแล้วเพื่อนก็เห็นนะเข้าใจป่ะคือเรือไฮบริดอ่ะมันไม่ควรที่จะ spot ให้เพื่อนได้เว้ยมันควรแค่จะ spot ให้ตัวเองเห็นก็พอแล้ว
เนี่ยเป็นได้ทุกอย่างไง
เพื่อนไม่ควรจะเห็น เออ อันนี้คือพอเพื่อนเห็นปุ๊บเพื่อนลุมยิงปั๊บแป๊บตายโอ้โหแม่งดีๆเล่นไงดีๆสายต่ออยู่ไม่ได้เฮ้ยสายเผาอีกแล้วเหรอ
ตายสิตาย
เอ๊ะ เอ๊ะอีกสักตาอีกสักตาแต่ผมก็ไปห้องนู้นแล้วขออีกสักตาเผา
เบื่อเบื่อแล้วว่าโยนหินดีกว่า
โยนหินเลย <laughs> อันนี้หินก้อนใหญ่หน่อยเลย
โอ้โห หินที่ทำให้เรือแตกได้ <chuckles>
วันวันนั้นแม่งเอสเซกรู้รู้หรือเปล่าว่าเอสเซกอะดาดฟ้ามันบางอะมันสามารถโดนเรือเหี้ยนี่เจาะดาดฟ้าได้จากระยะไกลๆอะแบบลงซีอะ
ดาดฟ้ามันบางมาก
เออพี่ว่า
อ๋อ
พี่ว่าน้องคิงมาเล่นมาเล่นฝั่ง
敵艦を発見したわ。
ฝั่งนี้ดีกว่าพี่ว่าน้องคิงมาเล่นฝั่งเอดีกว่า
หือ
ซี เอ มันเยอะแล้วอะฝั่งนี้มันไม่มี ซี เอ
เฮ้ย
支援をお願い。
คอมิซาก็มานี่จะเอาระยะนั้นเลยเหรอ เอาจริงด้วย <chuckles> โอ้เอาจริงด้วย
ยิงไปแล้ว
<chuckles>
ยิงไปจริง
You you suck
You suck
ถ้าโดนแล้วซีแตกนี่หามากเลยนะบอกเลยนะ
ตู้มคางแหก <chuckles>
เฮ้ยกระสุนเด้งว่ะ กระสุนเด้งว่ะ
เฮ้ย
มันหนามันหนาไปว่ะ
敵艦を発見した。
จ้า
援護をお願いするわ。
นี่ได้ได้ได้
อู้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 
โอ้ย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 
อู้ครึ่งหลอด ครึ่งหลอด
นี่คุณเพิ่งมานะครับ
อู้อู้
อู้
อู้อู้อู้
อุ้ยสีหนึ่ง <chuckles> มอสควา
เฮียจะตายแล้วอ่ะ
จะตายแล้ว
ขอเห็นอีกไม่ได้เหรอมอสกว่า
ไม่มีใครเห็น
ตูซันโวตายได้เลยนะเนี่ย
จะได้ปิดงาน
เออจะได้ปิดงานเนี่ยอู้คอมพิวซ่าครึ่งหลอด
ผมมิซาบอกฉันยังไม่ได้เล่นเลยนะ <chuckles>
支援をお願いね。
คือแล้วแล้วคือไม่ได้ยิงใส่นี่ด้วยนะยิงยิงใส่แบบทั้งๆที่มันปิดกาบนั่นแหละไอ้เหี้ย
บัวบอน หายอีกแล้ว
ไม่เป็นไรกูยิงไปแล้ว <laughs> หายก็หายไปเลย
อ๋อพี่ยิงไปแล้ว
เอออู้เหี้ยแม่ง สามหมื่น
สามหมื่น
敵戦艦
ดูเลือดดิ
โอ้ my god
火力全開。
Holy fuck หก
โอ้ยฉันก็โดนครึ่งหลอดมากันเบิร์ก
ทำอะไร
โดนใครอยู่เนี่ย
อือติดไฟมากสิวะ
เราคิดว่าจะ เอาไปเลยสามกองฉันมอบให้ <chuckles>
援護射撃をお願い。
เออแล้วก็โดนต่ออือลูกเดียว
ทำทำทำ
อืออือ
อู้ไม่ตาย <chuckles> ไม่ตาย
โอ้แล้วมันดับไฟไปแล้ว
มันหิวอ่ะ
เฮ้ย
มันไม่มีใครมองฮอลแลนด์ไง
<coughs> โอ้ย ชิด ชิดเต็มเต็มเลยกู อ้าอ้า
火災発生よ。
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรรับรับ damage แทนกูบ้าง
消火なさい。
ได้
มีฮิวไหมเหรอ ใช้ฮิวให้เป็นประโยชน์ซะ โยนเครื่องบินน้ำใส่ไอ้เครื่องบินนั่นด้วย ขอร้องละ
<laughs>
ซีเอฝั่งนี้สิเขาบอกแล้วว่า แล้วมาตี้กันเดี๋ยวเราออกตี้ไปเลย
เฮ้ย
ทำไม เอา
อืม อ่า
อ่า
<chuckles> ฉันอยากจะอ้าดังๆ <laughs> มิดเวย์มิดเวย์มิดเวย์จะสนใจฝั่งนี้หน่อยเด้อถ้าฮอลแลนด์หลุดมาเจ้าจะโดน
โอ้ย
กระสุนลอยไปหาแม็กอิมเมอร์แมนแล้วนะ
กระสุนลอยไปแล้ว
เออสองหมื่นก็ได้อยู่ <laughs>
โอชิมะโอ้ชิมะตาย
ฮึบ
ก็ก็ได้อยู่ครับน้อง
ไปละ ว้าย นี่นั่นประกาศความเร็วขีด โอ้โห กระสุนอะไรวะเนี่ย <coughs> กูนึกว่าเวียงแห
敵空母を発見したわ。
ๆอื้อหือเกือบ
敵
ก็ยังดี
ไปนะเฮียถ้าไม่เลี้ยวนะมึงไอสัตว์กูบอกเลยนะ
巡洋艦を発見した。
ยังดีชิมะเก็บฮอลแลนด์ได้
คือถ้าถ้าไม่เลี้ยวนี่คือเบลอ
เอ้ยมิดเวย์ มิดเวย์สนใจฝั่งนี้หน่อยไม่งั้นเดี๋ยวจะโดน
ปิดเว้ย
spot เด้อมิดเวย์จ๋าไม่งั้นจะจะโดนบุญกดซันโวนนะเฮ้ย
โอ้โห เฮ้ย ยังถอยอยู่เลยว่ามันมันถอยหลังเร็วอยู่เลยวะ
敵戦艦を発見した。
อ๋อ มันมีคนชน <laughs> ไอ้ มันมีคนชน
เอามันมีคนชนเหรอเอองั้นก็เอาเอานี่ไปเอา
เอ อ มันมีคนชน มันชนกันอยู่
งั้นงั้นงั้น งั้นงั้นก็เอานี่ไปก็แล้วกันนะ
<laughs> เพราะว่าทำไมถอยหลังเร็วจังเลย
อ้าย
มันมีคนชน ทำไมมันโดนแค่สองนัดเองวะไอ้อ๋อ
ไม่นะ
มันมีคนชนไอ้
อุ้ยรอด
เอ้ยมึงไป เอ้า เราหายด้วยแม่
ไม่เราจะโดนบีบอัดเป็นโกโก้คันแล้ว ซีบีจ๋าสนใจฝั่งนี้หน่อย
โอ้โหห้านัดไม่ติดไฟเลยไม่ก็
火災発生よ。
อ่า
消火なさい。
วิ่งขึ้นเร็วๆโกวิ่งขึ้นเร็วๆไม่งั้นมึงจะโดน
ยังไง
โอ้โห
กระสุนนะ
เร็วตายไหมเนี่ยตายเหอะ
อู้ไอ้เหี้ยสองหมื่นเจ็ดพร้อมกับ
อู้
ป้อมพังสองป้อมเหี้ย
เลือดสองเลย
対応完了よ。
เอามิดเวย์จะไปทางนั้นจริงเออ <laughs> ไม่ไม่มีที่ไหนปลอดภัยแล้วนะมิดเวย์
ไอ้เหี้ยฮินเดนเบิร์กนี่น่ารำคาญจังเว้ยไอ้สัตว์เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวละเดี๋ยวมึงจะเป็นลายต่อไปนะไอ้สัตว์
ว่า
<laughs>
จะตายแล้วมอสควาจะตายแล้วทีมกูอะไร
<laughs> โอ้ย
ไม่สิ
วะเนี่ย
เอ้า
มิโนทอร์กับ
แม่
บูเตอร์อ่ะมาด้วยกันแทนที่จะ
โอ้ย
support กัน
<coughs> ทำไมอ่ะ
แล้วนายไปตายยังไง
<laughs> เขาขัดขากันเองหรือเปล่า
นี่นายไปโดนเรดาร์มอสควาลำเดียวถึงก็แตกแตกคู่เลย
โดนมอสเรดาร์มอสควาลำเดียวเองเหรอ
ใช่
<laughs> คำเดียวเหรอ
มิโนเอาควันมาแล้วก็วูสเตอร์เอาเรดาร์แล้วไม่รู้ว่ามันตายยังไงตายอยู่ด้วยกันเลยตรงนั้นอ่ะโอ้
ขอพิซซ่า
เห็นแป๊บ
ชิ
เห็นแป๊บเดียวเองอ่ะไอ
ระเบียงมิคเคนเบิร์กเปิดกราฟสวยๆเลย
เอาเลยมันสวยมาก เฮ้ย <laughs> คู่หูเขา
少しまずいわね。敵巡洋艦を発見したわ。
โอ้โหกระสุนกูเหมาะเหม็งจริงๆ
โอ้เจาะไม่เข้าอะไรวะเนี่ย
เอากัปตันไหนบอกขอบคุณเนี่ย เอาหนึ่งไฟบุกร
กูว่ากูจะตายแล้ว
เออ ฮะ
ก่อนกูตายกูส่งกูทิ้งขี้ไปด้วย
ส่งคอนคูไป
เออ
คอนคูฮือ เอ้ยเจ็ดพัน
มันข้ามได้ไงวะน่ะ
มันข้าม มาซากาเป็นไปได้ไงกัน
ยิงไม่เข้า
ยิงไปเข้า อ้าย
ทีมหัวเปรตอะไรวะ
โอ้ไม่ตาย <chuckles> ไม่ทันอ่ะ
ทีมหัวเปรตอะไรวะเนี่ย damage สองแสนเงี้ย
次こそ必ず勝つわよ。
ฮะ
โอ้ย
เออ
ฉันขอโทษนะ <chuckles> ตีดีนะ <chuckles>
ตีดี
ไอ้เหี้ย เวอร์มอนต์อีกลำหนึ่งที่สองเวอร์มอนต์อีกลำหนึ่งที่โหลวอต
โอ้ my god
เหี้ย นี่เลย report ไอ้สัส
เอานะเอานะ
ดีเลย เอานะเอานะ
เอ้าพี่บีพี่เบียร์เกมแรกคุณก็พูดคุณพูดอย่างว่าไงนะ ปล่อยปล่อยมันไป
เฮ้ย เมื่อกี้คุณพูดว่ายังไงนะครับ
เออปล่อยปล่อยมันไปเถอะเอาหน้าเอาหน้า <chuckles>
เรามองเรามองเรามองโลกในแง่ดีดิวะ
มองโลกในแง่ดี กูว่ามองไม่ได้แล้วล่ะเกมเนี่ย
เอาเลย
เรือเรือแม่งโคตรจะหนาโคตรจะถึกปืนโคตรจะแรงไอ้เหี้ยเหี้ยอะไรวะเนี่ย
โอ้ เอาหน้าเอาหน้า <chuckles>